สวัสดีครับซุปเปอร์บอนครับผม
ซุปเปอร์บอนชกคู่เอกวันหนึ่งเจ็ดสามที่ญี่ปุ่นนี้นะฮะวันที่สิบหกพฤศจิการ่างกายถึงตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ร่างกายพร้อมครับซ้อม อยู่ในช่วงที่กำลังเร่งครับก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่าฮะซ้อมมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็จริงๆผมซ้อมมาตลอดนะครับซ้อมมาแบบ ตั้งแต่ ชกเสร็จนู่นนะครับครึ่งปีนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าเพิ่งมาซ้อมหนักก็ประมาณสองเดือนครับสองเดือน
ครับ งวดเนี้ยเจอกับมาซากิโนอิรินะครับซึ่งชนะตะวันฉายมาได้ดูการชกในไฟนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็ จริงๆดูไฟนั้นแล้วก็รู้สึกว่า ผมมองว่าไฟมันก็ เป็นไปตามรูปแบบที่ตอนแรกที่ตอนก็มองว่าตะวันฉายน่าจะชนะในในในจังหวะแรกแต่ว่าผมว่า ความผิดพลาดหรือหรืออะไรเงี้ยผมว่าเกมที่ตะวันฉายแพ้อะผมว่าเป็นน่าจะเกิดจากตัวตะวันฉายเองไม่ได้เกิดจากโนอิริที่เขาเก่งขึ้นนะดูจากฟอร์มอะผมมองว่าเขาก็ฟอร์มเดิมตั้งแต่ต่อยก่อนหน้านั้นมา สามสี่ ไฟต์ก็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 ฟอร์มเดิมแหละแต่ว่าตะวันฉายอาจจะไปแล้วด้วยความที่แบบอากาศหนาวหรือไม่พร้อมอะไรก็ตามแต่ผมว่ามันเกิดจากตัวตะวันฉายเองที่ผิดพลาดในไฟต์นั้นซึ่งไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองว่าโนอิริเขาเก่งขึ้นมากๆอะไรขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่า ไฟต์นี้ก็ก็แค่แบบไปให้พร้อมไม่ไม่ไม่แบบไม่สร้างความผิดพลาดหรือ หรือไป ยังไงไปประมาทเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับทางโนอิริหลังจากที่ชนะตะวันฉายได้นี่ก็บอกว่ารายต่อไปคือซุปเปอร์บอน
เอ่ออันนั้นก็คงแค่ฝันไปแหละครับ
นะต้องอย่างนั้นนะ เอาโดนนะแต่แต่อย่างไรก็ตามทีเห็นบอกว่าการการชกของโนอิริที่ชนะขึ้นมาเนี่ยหลายคนบอกว่าฟลุก บอลรู้สึกไง
เออ สำหรับผมผมว่ามวยมันไม่มีฟลุกหรอกครับเขาซ้อมมา แบบนักเราจะไปบอกว่านักมวยแบบอยู่ๆแล้วไปต่อยเปี้ยงเดียวหลับมันเป็นไปไม่ได้นะครับเขาซ้อมมาทุกคนซ้อมมาทุกคนวางแผนกันมาซ้อมหนักกว่าจะไปถึงวันชกอะไรต่างๆมันมันไม่มีฟลุกหรอกครับแต่ว่าถามว่า เกม มัน มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในในในแต่ละครั้งซึ่งอยู่ที่การวางแผนของแต่ละคน อาจจะตะวันฉายวางแผนวางแผนผิดก็ได้นะครับไม่ไม่ใช่เขาวางแผนมาดีอาจจะเป็นตะวันฉายที่วางแผนไปผิดก็ได้ครับมัน มันก็เลย มันมันมันจะไปบอกว่าฟลุกก็เป็นไปไม่ได้
แต่เหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิดกับซุปเปอร์บอนแน่นอน
ก็พยายามจะให้ไม่ให้เกิดครับเพราะว่าแต่จริงๆทุก มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่ว่าผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดจะ เพื่อจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับผมแล้วกันครับเพราะว่ามันผมว่ามันเป็นไฟต์สำคัญ แทบจะสำคัญมากๆแล้วในชีวิตผมเพราะว่าถ้าเกิดผมเสียแชมป์ไปการจะกลับไปเป็นแชมป์ก็คงยากมากๆแล้วครับ
นะแต่จุดหนึ่งที่ซุปเปอร์บอนเสียเปรียบเขาแน่ๆคือเรื่องของกองเชียร์
เอ่อเรื่องนี้ไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับผมเพราะว่าผมต่อยต่างประเทศบ่อยตั้งแต่ก่อนที่จะมาต่อยวันแชมเปี้ยนชิพนะไม่ว่าจะตอนต่อยอยู่จีนต่อยในยุโรปต่อยใน ต่างประเทศส่วนมากเราก็ต่อยกับ นักชกเจ้าบ้านอยู่แล้วครับแล้วก็กองเชียร์ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเจ้าบ้านเขาก็จะเชียร์เจ้าบ้านอยู่แล้วครับแต่สุดท้ายบนเวทีก็ไม่มีใครขึ้นไปช่วยได้อยู่ดีครับ
แสดงว่าตั้งมีมีสมาธิในบนเวทีอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับเราเรา
กองเชียร์ไม่ได้มามีผลเลย
เราไม่ได้เราไม่ได้ไปฟังเสียงเสียงคนข้างนอกครับเราดูบนเวทีว่าแบบเอ้ยเราทำได้เขาเราป้องกันได้เราตอบโต้ได้เราทำได้ดีกว่าเขาอะไรเงี้ยแค่นั้นก็จบแล้ว
มุมมองของเราครับ ถ้าพูดถึงโนอิริอะไรที่มันในความเป็นโนอิริที่มันน่ากลัวที่สุดครับ
ก็คงเป็นความแบบ อดทนของเขานะผมว่าเกมที่เขาชนะตะวันฉายได้เพราะความอดทนนะครับเขาถ้าไปดูยกแรกยกสอง เขาเขาค่อนข้างรับอาวุธตะตะวันฉายเยอะมากแล้วก็จริงๆตะวันฉายเป็นคนที่อาวุธหนักว่าผมก็ต่อยด้วยสองครั้ง แล้วเขาก็รับรอจังหวะ เพื่อจะแบบจังหวะเดียวที่เขาปิดเกมได้แล้วก็เขาก็รออดทนได้ดีเพราะฉะนั้นผมมองว่า ผมก็คงแบบออกอาวุธ เรื่อยๆห้ายกต้องแบบไม่ไม่ปล่อยให้เขาได้แบบจังหวะโต้ครับก็คงแบบ หาจังหวะออกอาวุธไปเรื่อยๆแรงบ้างหนักบ้างแรงบ้างสลับหนักไปเรื่อยๆเพื่อให้แบบออกอาวุธได้ตลอดและถ้ามีจังหวะปิดเกมผมก็จะปิดเกมให้ได้ครับ
เอ่อรู้สึกว่าอาวุธของทาไอ้ไม่ใช่ทารู้ของโนอิริครับที่เราเห็นเห็นกันนะฮะที่เป็นจุดเด่นนะฮะอย่างมิกาสกิหรือ calf kick อ่ะตรงนี้ ซุปเปอร์บอนมีความคิดเห็นยังไงครับ
จริงๆผมมองว่าอันเนี้ยครับถ้า มันโดนซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆอ่ะมันก็ไม่ดีมันก็เจ็บสะสมแต่ถ้าโดนทีเดียวผมว่ามันไม่ถึงกับ น่ากลัวขนาดนั้นครับอยู่ๆแบบโดนไปเตะไปทีสองทีเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบต่อยต่อไม่ได้เลยทำให้เราแบบโอ้ขาหักไปเลยหรือเราแบบเดินต่อไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ถ้าเราปล่อยให้เขาต่อยเตะบ่อยๆเป็นสิบครั้งเงี้ยจริงๆไม่ต้องเตะ calf kick หรอกครับเตะตรงไหนก็เจ็บครับถ้าเตะซ้ำๆเป็นสิบครั้งอ่ะ มันมันต้องแก้ไขพอเราโดนทีแรกทีที่สองเราก็ต้องเราก็ต้องหลบแล้วถูกไหมครับหรือไม่เราก็ต้องป้องกันเราต้องหาวิธีแก้แล้ว ผมว่าตรงนี้มันมันเป็นแบบ ยังไงไหวพริบของของนักกีฬาถ้าเราโดนซ้ำๆซ้ำๆแสดงว่านักกีฬาคนนั้นไม่มีการแก้ไขเกมเฉพาะหน้าผมว่าก็ยาก แต่ว่าผมว่าสำหรับผมแล้ว การจะปล่อยให้โดนเตะเป็นสิบสิบครั้งมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ครั้งแรกป่ะครับที่บอลไปชกที่ญี่ปุ่น
จริงๆเคยชกญี่ปุ่นครั้งแรกครับครั้งแรกแต่ว่าเคยชกกับนักชกญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วครับ
เรื่องของสภาพอากาศบอลที่บอลบอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลแต่ว่าคือเหมือนกับตอนที่มันตะวันฉายเขาบอกว่ามันอาจจะมีผลเรื่องของสภาพอากาศด้วยอาหารการกินด้วยตัวบอลคิดว่ามันมีผลไหม
จริงๆผมว่าแล้วแต่บุคคลนะส่วนตัวผมอะผมต่อยต่างประเทศบ่อยแต่ก่อนเดินเดินสายต่อยต่างประเทศแบบแทบทุกเดือน ก็เลยค่อนข้างปรับตัวได้ดีกับสภาพอากาศแล้วก็ อาหารการกินไม่ค่อยมีปัญหาส่วนตัวผมแล้วกันบางคนก็มีฟังจากพี่ๆไปบางทีเขาก็เอากับข้าวอะไรไปทำกินกันที่ที่นู่นอะไรเงี้ยแต่ผมอะ ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เอ่อเรื่องอากาศก็ไม่ค่อยมีปัญหาผมกลับกันด้วยซ้ำอากาศหนาวมันทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยช้าลงด้วยซ้ำไป เอ่อผมว่ามันแล้วแต่ตัวบุคคลนะเรื่องนี้มันมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าร่างกายบุคคลการปรับสภาพ เอ่อโรคภัยหรือใกล้หรือเป็นหวัดหรืออะไรต่างๆมันก็ไม่เหมือนกันซึ่งแล้วแต่คนส่วนตัวผมไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ถ้าจะนับย้อนกลับไปเนาะ สิบเดือนที่บอลต่อยกติกามวยไทยแต่ถ้าเกิดนับคิกบ็อกซิ่งน่าจะประมาณปีครึ่งต่อยกลับมาละการซ้อมการเปลี่ยนกติกามวยไทยสลับกับคิกบ็อกซิ่งมันมีผลในการซ้อมยังไงบ้างไหมบอล
ครับ ก็จริงๆส่วนตัวผมไม่ได้มีผลมาก มีแค่บางจุดอย่างอย่างเช่นแบบเกี่ยวขาเงี้ยอ่าอย่างเช่นเอ่อ จะจุดที่มันเป็นหลักๆคือการที่เอ่อจับคอที่เข่าหรือใช้ศอกเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน มันเรารู้อยู่แล้วนะมันมันเราจะคอยคิดอยู่เสมอว่านี้ทำไม่ได้มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าจะมีหลุดบ้างเวลาเตะและเกี่ยวขาอะไรเงี้ยมีบ้างแต่ว่าก็พยายาม ให้ไม่หลุดแล้วก็จังหวะที่ผมชงชงบ่อยก็คือ จังหวะที่เรา ถีบหรือเราเตะมวยไทยอ่ะเขาเกี่ยวขาได้ เราก็ต้องดึงกลับเร็วแต่ในคิกบ็อกซิ่งเขาไม่เกี่ยวเราเราก็เลยแบบ รู้สึกว่าตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่แบบยากๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามากครับ
คิดว่าการชกในไฟต์นี้นี่จะลงเอยด้วยการน็อกเอาท์ไหมฮะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากน็อกครับอยากอยากจบสวยๆแล้วก็ ผมรู้สึกว่าฟอร์มหลังไม่ค่อยดีก็เลยอยากจบสวยๆให้ได้ครับ คิดว่ายังไงก็จะเอาชนะน็อกให้ได้ครับ
ครับถามถึงเรื่องของน้ำหนักของบอลนิดหนึ่ง ตอนนี้เกินอยู่เยอะไหมครับ
ตอนนี้น้ำหนักเจ็ดสิบสี่ครับเมื่อเช้าซ้อมเจ็ดเหลือเจ็ดสิบสี่ครับจริงๆก็ปกติครับผมเป็นคนน้ำหนักตัวไม่เยอะครับผมตัวเล็กกว่าเขาในรุ่นอยู่แล้วการลดน้ำหนักผมไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเรื่องน้ำหนักไม่น่ามีปัญหาครับ
เหมือนอันนี้อันนี้ที่เราฟังจากสื่อญี่ปุ่นเหมือน เหมือนโนอิริเขาค่อนข้างจะมั่นใจมากอันนี้บอลรู้สึกยังไงครับ
ปกติครับเป็นเรื่องปกติของนักมวยถ้าถ้าเราไปชกแล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจเราก็ เราก็ไม่อยากไปชกอยู่แล้วครับเพราะว่าขึ้นไปโอ้ยกลัวเขาอ่ะสู้เขาไม่ได้หรอกมันมัน ไม่มีนักมวยคนไหนจะคิดอย่างนั้นถ้าคิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปชกแล้วครับเพราะเหมือนกันเหมือนกันกับผมนี่แหละครับถ้าเรารู้สึกว่าเราสู้เขาไม่ได้ผมก็ไม่อยากไปชกหรอกครับเหนื่อยเจ็บตัวมันไม่ได้เหนื่อยไงมันเจ็บตัวด้วยครับแล้วมันขายขี้หน้าด้วยครับ ก็เลยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของนักกีฬาทั่วๆไปทุกคนเลยครับ
ทุกคนควรจะมั่นใจนะครับ
ใช่ครับถ้าไม่มั่นใจอะแปลกครับ
แผนต่อไปถ้าสมมติคุณรวมแชมป์ได้แผนต่อไปคืออะไร
ขั้นต่อไปแหละครับก็คง นอนดูเด็กซ้อมมวยอยู่บ้านนี่แหละครับ <laughs> ก็คงไม่ก็ จริงๆถ้าทำเสร็จแล้วก็คงแบบจริงๆชีวิตผมก็มีแค่นี้แหละครับ ต่อให้ได้ไม่ได้ผมก็อยู่ตรงนี้ดู น้องๆพัฒนานักมวยแล้วก็ส่งมวยไปชกอยู่เวทีมวย ว่างก็มาซ้อมครับมีรายการชกก็ตั้งใจซ้อมไปชกว่าถ้าถึงเวลาต้องเลิกก็เลิกก็มาทำค่ายมวยอยู่ดีครับก็คงอยู่ในวัฏจักรนี่แหละครับแค่ แค่ทำให้มันเป็นรูทีนชีวิตที่ดีขึ้นเฉยๆครับ
เหมือนเหมือนก็ทางวันเนี่ยเขาเซ็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งเพิ่มมาน่าจะตัวนะวาชิมะ วาชิมะทำมาซ้อมกับบอทนะครับ
จำไม่ได้เขามากันเยอะอะผมจำชื่อทุกคนไม่ได้อันนี้ต้องขอโทษจริงๆแต่ว่าเห็นหน้าอยู่ครับเห็นหน้าที่เขาเซ็นเข้ามาแต่ว่า เอาจริงๆจำทุกคนไม่ได้เพราะเขามากันเป็นสิบเลยครับทั้งทีมอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแต่มวยญี่ปุ่นนะครับสไตล์เดียวกันหมดอยู่แล้ว ต่อยหมัดเตะขาสไตล์ญี่ปุ่นเขาก็ซ้อมแบบเดิม ขนาดเขามาซ้อมกับเราเขาก็ซ้อมแบบนั้นเลยครับไม่ได้ต่างไปจากเดิมครับ
ไม่มีพลิกตำรานะ
ไม่มีครับอ่าเขาเขาเขาแค่มาหาคู่เล่นเชิงนั่นแหละครับ
ครับท่านี้บอลฝากถึง เอฟ ซี บอลหน่อยฮะ
ก็ ไฟต์นี้นะครับเป็นรายการใหญ่ประจำปีของ ONE Championship นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ชกอ่าคู่เอกแล้วก็ฝากแฟนๆนะครับเพราะว่าเป็นรายการใหญ่ประจำปีมีนักมวยดังๆคนทั้งคนไทยและต่างชาติเต็มไปหมดนะครับก็ฝาก ให้กำลังใจเชียร์นะครับคนที่ ไม่ได้ไปญี่ปุ่นก็เดี๋ยวทาง ONE น่าจะมี live streaming ให้ให้ซื้อดูกันน่าจะไม่แพงมากก็น่าจะพอๆกับรอบที่แล้ว ก็เข้าไปเข้าไปดูเข้าไปเชียร์คนไทยกันเยอะๆนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มี ONE Championship ทุกวันนี้ผมว่ามวยไทยก็คง ตายไปแล้วสำหรับผมนะผมว่ามันเป็นโอกาสที่เด็กๆรุ่นใหม่จะได้ เติบโตผมมีเด็กนักมวยเป็นสิบคนที่เล็กๆที่มาจากที่บ้านอยากให้เด็กมันมีความหวังว่าเออชกมวยไปแล้วได้ค่าตัวสิบยี่สิบล้านผมรถถังเหมือนรุ่นพี่เป็นแชมป์โลกอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบคนไทยสนุกกันเยอะๆเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับยังไงก็ หาได้ชมได้ครับ เข้ามาทักทายถ่ายรูปไล่ได้ตลอดครับยินดีมากๆก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายแล้วก็ถ่ายรูปด้วยเสมอครับ
ครับผมขอโชคดีครับบอลครับครับบอลครับ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ